สวัสดีครับ ผมชื่อเมฆครับ ผม อายุ 20 ปีแล้วครับ แต่เมียของผมเพิ่งอายุ 15 เราทั้งสองคน คบกันอยู่ในโรงเรียน พอครูจับได้ พ่อแม่จับได้ ก็เลยให้ออกมาแต่งงานกัน ผมได้อยู่บ้าน ของเมียผมครับ แม่ยายของผมอายุยังน้อย แค่40 กว่าๆแม่ยายของผม เป็นโสดครับ เพราะพ่อตาของผมนั้น ได้เลิกกันไปแต่งงานใหม่ แต่แม่ยายของผม ไม่ยอมแต่งงานใหม่สักที ไม่รู้เป็นเพราะสาเหตุอะไร ชาวบ้านทุกคนต่างก็มองว่า แม่ยายของผมนั้นสวยมาก ถ้าผมเปรียบเทียบแล้ว ผมคิดว่า สวยกว่าเมียผมซะอีก ท่านชอบแต่งตัวเหมือนกัน แต่ก็แปลก ท่านทำไม ไม่มีผัวใหม่สักที เมื่อผมถามเมียของผม นกเมียของผมก็บอกว่า แม่น่ะ ไม่ชอบแต่งงานใหม่ แต่แม่ชอบออกไปเที่ยว แม่ก็มีแฟนเยอะเหมือนกัน สงสัย ท่านจะชอบสนุกแบบนั้น วันนั้นมีงานวัด ผมกับนกก็เลยชวนกันออกไปเที่ยว แม่เองก็แต่งตัวออกไปเที่ยวเหมือนกัน จากนั้น พอเที่ยวกันเสร็จเรียบร้อย พวกผมก็กลับมานอน แต่แม่ยายของผมยังไม่กลับมาหรอก ท่านเป็นสาวโสดเนาะ ท่านอาจจะเที่ยวเพลิดเพลิน ไปกับเพื่อนฝูง หรือไปกับกิ๊กก็ได้ ผมคิดในใจ บางครั้ง ผมก็แอบมองแม่ยายอยู่ เพราะท่านแต่งตัวเซ็กซี่มาก หน้าอกหน้าใจ ก็บึบบับ ไม่เหมือนกับเมียของผม ตัวเล็กผอมแห้ง เหมือนไม้กระดานเลย บางครั้ง ที่ผม มีอะไรกันกับเมียของผม ก็แอบนึกถึงหน้าแม่ยาย รูปร่างของแม่ยาย ที่อวบอั่นน่ามอง ผม ถึงได้สำเร็จลุล่วง เมื่อกลับมาถึงบ้านแล้ว เมียผมก็ง่วงมาก นอนหลับ แต่วันนั้นทำไมผมนอนไม่หลับก็ไม่รู้ จะปลุกเมียก็ไม่กล้า พันหูผมก็ได้ยิน เสียงมีคนเดินเข้าบ้านมา สงสัยคงจะเป็นแม่ยายนั่นแหละ ผมก็เลยแอบ แง้มประตูดู ใช่แม่ยายผมจริงๆ ท่านเดินมาเซเซ คล้ายๆกับคนเมา แล้วท่านก็ไปนั่งดูทีวีต่อ อ้าว ทำไมไม่เดินเข้าห้องไปนอนล่ะ ยังจะมาดูทีวีต่ออีก ดึกแล้ว ผมนึกในใจ ผมทนไม่ได้ ผมก็เลยเปิดประตูออกมาเงียบๆ เพราะเมียผมกำลังหลับอยู่ เดินออกมาดูแม่ยาย อ้าว หลับซะงั้น โทรทัศน์ก็เปิดอยู่ ผมก็ได้เดินเข้าไปใกล้ๆ กลิ่นเหล้าหึงเลย แต่สภาพของแม่ยาย วันนี้แม่ยายใส่กระโปรง กระโปรงมันถกขึ้นไป จนถึงหน้าขา ผมยืนมองจนน้ำลายไหล ดูหน้าอกหน้าใจ ก็หล้นออกมา ทำให้ผมนั้น เกิดอาการบางอย่าง ผมไปนั่งคุกเข่า แล้วก็ มองไปที่หน้าอกของแม่ยาย ผมอยากจะจับ อยากจะขย้ำ แต่ก็ยังไม่กล้า มองไปที่ขาอวบ ก็อยากจะจับเหมือนกัน ทำไงดีล่ะ ตัดสินใจเลยดีไหม เมียก็หลับไปแล้ว คงไม่ตื่นมาหรอก จากนั้น ผมก็อดใจไม่ไหวจริงๆ เลื่อนมือไปจับตรงหน้าอกของแม่ยาย แม่ยายเงียบเฉย สงสัยจะเมาหลับ ผมก็เลยขย่ำ ขย่ำไปขย่ำมา เสียงแม่ยายคาง แต่ตาไม่ลืมขึ้นมาหรอก ผมล้วงเข้าไปในเสื้อ ขย่ำอย่างมันมือ แต่มืออีกข้างหนึ่ง ก็เลื่อนลงมา ใต้ท้องน้อยของแม่ยาย แล้วก็ล้วงเข้าไป ตายจริง อะไรแม่ยายจะสดชื่นขนาดนี้ เปียกไปหมดเลย นี่แม่ยายของผม กำลังเกิดอารมณ์บางอย่างใช่ไหม ผมคิดในใจ ผมเอง ก็ไม่แพ้แม่ยายหรอก ผมขย่ำทั้งบนทั้งล่าง แม่ยายก็คางเสียงดัง ผมเห็นว่ามันเสียงดังขึ้น ผมก็เลยเอาปากไปปิด จากนั้นแม่ยายก็เอื้อมมือมากอดรัดผม นี่แม่ยายรู้ตัวหรือนี่ ผมไม่รอช้า จัดการกับแม่ยาย แม่ยายของผม ก็ยิ่งพอใจมาก ผมก็ยิ่งพอใจ จัดแม่ยายอยู่ตรงโซฟาตรงนั้นเลย แม่ยายของผม ลืมตาขึ้นมา แล้วกระซิบบอกผมว่า พาแม่เข้าไปในห้องสิ พอผมได้ยินเช่นนั้น ผม ก็อุ้มแม่ยายของผม เข้าในห้องของท่านเลย จากนั้น เราสองคน ก็ทำภารกิจ กันอย่างใหญ่โต แม่ยายของผม รู้สึกจะมีความสุขมาก ผมเองก็รู้สึกมีความสุข มากยิ่งกว่าอยู่กับเมียของผมซะอีก แม่ยายบอกกับผมว่า ทำไมเพิ่งมาทำแบบนี้กับแม่ แม่รอตั้งนานแล้ว ผมยิ้มแล้วก็บอกกับแม่ยายว่า ไม่รู้สิ ไม่เห็นแม่บอกผมนี่ ก็เห็นมองแม่อยู่ตั้งหลายวัน แม่ก็คิดว่า จะรู้ซะอีก ผมยิ้ม ทีนี้ผมรู้แล้วล่ะ ต่อไป ผมจะหาเวลา มาทำแบบนี้กับแม่อีกนะ แม่ยายยิ้ม แล้วก็บอกผมว่า โอเคจ้า แม่จะรอนะ จากนั้นเราทั้งสองคน ก็ทำภารกิจกันไปเรื่อย เป็น3 รอบ หลังจากนั้นแม่ยายผมก็หมดแรง ผมเองก็หมดแรงเช่นกัน ผมก็เลยขอตัวออกมาข้างนอก กลับมาที่ห้องของตัวเอง เพราะกลัวนกเมียของผมจะตื่น นกยังคงหลับสบาย เพราะอากาศมันดี ผมก็เลยขึ้นไปห่มผ้า นอนกอดเมียผม หลับจนถึงเช้า พอตื่นเช้ามา ผมกับแม่ยาย ไม่กล้ามองหน้ากัน แต่เมื่อนกเมียผมเผลอ ผมกับแม่ยายก็แอบส่งซิกให้กัน ว่าคืนนี้ ต้องไปหาแม่ที่ห้องอีกนะ แม่ส่งซิกให้กับผม ผมตกลงโอเค แล้วในคืนนั้น ผมก็แอบเข้าไปหาแม่ยายอีก แม่ยายบอกกับผมว่า แม่ยายมีความสุขมาก ผม ทำให้แม่ยายมีความสุข ผมเองก็มีความสุข โดยที่เมียของผมไม่รู้เรื่องเลย บาปกรรมจะเป็นอย่างไร ผมกับแม่ยายไม่รู้สึกรู้สาหรอก รู้แต่เพียงว่า เราสองคนมีความสุขก็พอ ส่วนนก ก็ไม่ระแคะระคายเลย เพราะผมกับแม่ยายทำได้เนียนมาก